สวัสดีครับ วันนี้ ทางเจ้าของเพจน้องขี้เกียจพี่พาทำโจทย์เนี่ย จะมาเฉลย ข้อสอบเข้าเตรียมอุดมนะ เข้าเตรียมอุดม ข้อนี้เป็นข้อสอบที่ ออกบ่อยมากนะ คือเรื่องสมการ2ตัวแปร ข้อนี้เนี่ยเขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าชาย2คน กับหญิง5คน ช่วยกันไถนาแปลงหนึ่งเสร็จ4วันถูกไหม แล้วก็ถ้า ใช้ชาย3คนหญิง4คน ร่วมกันไถนาแปลงเดียวกันนี้เสร็จภายใน3วัน อยากทราบว่าถ้าให้ผู้ชายเพียงคนเดียวไถนาเนี่ย จะเสร็จภายในกี่วันนะ คือข้อนี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องทำคือ เราต้องดูก่อน ชาย2หญิง5คนถูกไหม เราให้อย่างนี้ดีกว่าว่า ชาย1คนเนี่ย ทำงาน1วัน ได้ x งานถูกไหม แล้วหญิง1คน ทำงาน1วัน อันนี้คือทำงานนะทำงาน1วัน ได้ y งาน เป็นแบบนี้ x งานกับ y งานถูกป่ะ แล้วเสร็จแล้วทำยังไงต่อ เสร็จแล้ว เขาบอกว่าชาย2คนถูกไหม ชาย2คน ชาย2คน ทำงานกี่วัน4วันถูกไหม ก็คูณ4เข้าไป ทำงานได้กี่งานทำงานได้ x งานถูกป่ะ เพราะว่าต่อคนทำงานได้ x งานถูกไหม ก็คือมี4วันแล้วก็2คน เสร็จแล้วผู้หญิงล่ะผู้หญิงก็ บวกกับ ผู้หญิง5คน 5คน ทำงาน4วัน ทำงานได้ y งานนั่นเอง อันนี้ได้อะไร ได้กลายเป็น 8x บวก 20y ถูกไหม แบบนี้ อันที่2คืออะไร อันที่2ก็คือ ชาย3คนถูกไหมชาย3คน ทำงานกี่วัน3วันถูกไหม3วัน ทำได้ x งาน แล้วก็บวกกับ หญิง4คน ทำงาน3วันได้ y งาน พี่อยากจะบอกว่า 1 เนี่ยมันเท่ากับ 2 นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันคือ 1 งานนั่นเอง คือ 1 งานนั่นเอง กลายเป็นอะไร อันนี้กลายเป็น 9x บวก 12y กลายเป็นอะไร เราจับเท่ากัน 8x บวก 20y มีค่าเท่ากับ 9x บวก 12y ถูกไหม กลายเป็นอะไร กลายเป็นข้ามเนะย้ายข้างไป x อยู่ฝั่ง x y อยู่ฝั่ง y กลายเป็น 9x ลบ 8x มีค่าเท่ากับ 20y ลบ 12y x มีค่าเท่ากับ 8y แบบนี้ถูกไหม เขาถามว่าอะไร เขาถามว่าถ้าให้ผู้ชายหนึ่งคนเนี่ย ชายเพียงคนเดียวไถนาแปลงนี้จะเสร็จภายในกี่วันถูกปะก็คือหาผู้ชายนั่นเอง และ x เท่ากับ 8y แล้ว แต่ว่าเราต้องแทนเป็นผู้ชายแสดงว่า y มีค่าเท่ากับอะไร x ส่วน 8 ถูกไหม แล้วไปแทนค่าในสมการไหนก็ได้ 2 สมการนี้ จะได้อะไร อันนี้ได้ 8x บวกกับ 20 คูณกับ x ส่วน 8 ถูกปะกลายเป็นอะไร 10 ส่วน 4 รวมอันนี้อ่ะมันรวมกันได้ 10.5x ถูกไหม เขาถามว่าผู้ชายทำเสร็จเพียงคนเดียวเนี่ยจะเสร็จภายในกี่วัน นำ10 ส่วน 5 10 ส่วน 10.5x มาหาร x ได้ 10.5 ครับ เป็นคำตอบ ตอบข้อ 1 โอเคนะสำหรับข้อนี้เจอบ่อยนะสำหรับสมการ 2 ตัวแปรยังไงก็ออกข้อสอบ อย่าลืมไปทบทวนกันนะครับขอบคุณครับ